ขอเสนอนิทานเรื่อง พลังมิตรภาพ
เรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่ง กับทุกเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียน เธอมักจะเจอสุนัขของคนข้างบ้านเห่าไล่อยู่บ่อยๆ จนทำให้เป็นเรื่องที่หวาดกลัวอยู่เสมอ และนั่นทำให้กลายเป็นจุดกำเนิดของมิตรภาพอันสวยงาม ในชุมชนแห่งหนึ่ง เฮ้ย ยามฟ้าสว่างในคาแสงแดดอ่อนๆ สาดส่องทั่วแผ่นฟ้า เป็นเครื่องบอกเวลาว่าในยามเช้า เด็กสาวกำลังเตรียมตัวออกเดินทางไปโรงเรียน และทุกๆครั้งที่เดินผ่านหน้าบ้านของคุณยายข้างบ้าน มักจะมีเจ้าหมาตัวหนึ่ง ชื่อกาแฟ จะคอยเห่าไล่อยู่ทุกๆครั้งที่เดินผ่าน
หมามาอีกแล้ว
โห เจ้ากาแฟ อย่าแกล้งพี่เขาสิ
สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณยาย หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ทุกอย่างเป็นเช่นนั้นทุกวันจนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง เช้าวันที่เจ้ากาแฟ สุนัขที่ชอบสร้างความหวาดกลัวให้แก่เธอ หยุดตามเห่าตอนที่เดินผ่านหน้าบ้านของคุณยายข้างบ้าน ไม่นานนักก็เพิ่งทราบว่าคุณยายเจ้าของเจ้ากาแฟนั้นเสียชีวิตแล้ว จึงทำให้ตอนนี้เจ้ากาแฟนั้นกลายเป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของ
เอ๊ะ ทำไมวันนี้ถึงไม่โดนเจ้ากาแฟไล่นะ
หนูเป็นหลานของคุณยายเจ้าของบ้านที่เพิ่งเสียชีวิตไปเหรอ
ว่าไงนะคะ แล้วถ้าอย่างนั้นเจ้ากาแฟจะอยู่ยังไงล่ะคะ
แต่ถึงเธอจะหวาดกลัวกาแฟมากเท่าไหร่ แต่สุดท้ายด้วยความสงสาร เธอจึงแวะมาให้ข้าวและน้ำอยู่บ่อยๆ
เจ้ากาแฟ ฉันเอาข้าวมาให้นะ อย่าเห่าไล่กันล่ะ
จนนานเข้ากำแพงความกลัวก็ถูกพังทลายลง กลายเป็นว่าเธอและเจ้ากาแฟสนิทกันขึ้นมากเรื่อยๆ ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป
กาแฟ วันนี้ฉันเอาของอร่อยมาฝากด้วยนะ
จากทุกเช้าที่ชอบเห่าก็กลับกลายเป็นว่าคอยไปส่งที่ท่ารถ และนั่งรอจนกว่าหญิงสาวจะกลับมา พร้อมทั้งเป็นเพื่อนเดินทางกลับบ้าน และเป็นยามเฝ้าบ้านเป็นอย่างดี
ไปก่อนนะกาแฟ
มาจนกระทั่งวันหนึ่ง ที่ก้าวขาลงมาจากรถแล้วกวาดสายตามองรอบๆท่ารถ แต่ไม่พบสุนัขคู่ใจ เธอออกตามหาเจ้ากาแฟอยู่พักใหญ่ ก่อนที่จะพบว่ากาแฟถูกรถชน ท่ารถในตอนเย็น พบกลุ่มคนที่ยืนชุมกัน
กาแฟ เกิดอะไรขึ้น ไม่นะกาแฟ แกทำใจดีๆนะ อย่าเป็นอะไรนะกาแฟ
เธอพยายามยื้อชีวิตที่เหลืออยู่น้อยนิดของสุนัขเอาไว้ แต่สุดท้ายเจ้ากาแฟก็เสียชีวิต
เกิดอะไรขึ้น ไม่นะกาแฟ แกทำใจดีๆนะ อย่าเป็นอะไรนะกาแฟ
หลังจากเสียเพื่อนสุนัขตัวนั้นไป ก็ผ่านมาแล้วหลายปี จนเด็กสาวเติบโตขึ้นมาก เธอได้ตัดสินใจทำงานเป็นสัตวแพทย์เพื่อรักษาสัตว์ โดยมีมิตรภาพของเธอและเจ้ากาแฟเป็นแรงบันดาลใจ เวลาผ่านไป1 ปี
หมอครับ ช่วยน้องหมาผมด้วย เค้าโดนรถชนครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะ จะช่วยเหลือสุนัขตัวนี้ให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
แสดงให้เห็นว่ามิตรภาพที่สวยงามนั้นไม่ได้มีเพียงในหมู่มนุษย์เพียงกลุ่มเดียว
ป่านนี้แกจะเป็นยังไงมั่งนะเจ้ากาแฟ อยู่บนดาวหมาเหงาหรือเปล่า หิวไหมนะ แล้วจะมีเพื่อนหรือเปล่า ส่วนทางนี้เหงามากเลย ตอนที่ไม่มีแกไปส่งและรอกลับบ้านพร้อมกันที่ท่ารถแล้ว
เพื่อนที่ดีก็เหมือนดวงดาว คุณไม่เห็นพวกเขาตลอดเวลา แต่คุณก็รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นั่นเสมอ ความรักและมิตรภาพอยู่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด